สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจะขอนำเสนอนะคะ ตู้ อบทรงโดมนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้นะคะ นี่คือรูป ภายนอกนะคะ ด้านหน้ามีประตูค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามานี่นะคะ จะมีกลอน นะคะ เปิดจากกลอนเข้ามาปุ๊บ พอเปิดนะคะกลอนมันจะมีสองฝั่ง แล้วก็พอเปิดออกมาปุ๊บ เราวางได้ยาวลงมาเลยค่ะ สุดเลย แล้วก็จะเปิดมานะคะ จะเห็นถาดนะคะ เลื่อนมาเทียถาดให้หน่อย จะเห็นถาดนะคะ ถาดนี่ขนาดกว้างเท่าไหร่นะ 95คูณ95 นะคะ ขนาดของถาด อันนี้ทั้งหมดนะคะ เราจะมีถาดนะคะ ถาดก็จะทำมาจากนะคะ อันนี้เป็น มุ้งลวดนะคะ อลูมิเนียม มุ้งลวดอย่างดีเลย แล้วก็เป็นขอบนะคะ อย่างหนา แล้วส่วนข้างบนเนี่ยทำด้วยแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะคะ กันแสง UV นะคะ หนา 6 มิลค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่มีระบบความร้อนเสริมนะคะ ระบบความร้อนเสริมคือยังไง ปกติเนี่ยนะคะ เราจะมีระบบโซลาร์เซลล์อย่างเดียวใช่ไหมคะ โซลาร์เซลล์พัดลมจะทำงานระบายอากาศจากโซลาร์เซลล์นะคะ แต่คราวนี้ตัวนี้จะมีความร้อนเสริมขึ้นมานะคะ เรียกระบบไฮบริด ระบบไฮบริดเนี่ยนะคะ ก็จะมี ไฟค่ะ เราจะมีไฟบ้าน 220 นะคะ ต่อเข้าไป ตัวนี้นะคะ เราจะมีตัวเบเกอร์นะคะ ทำงานแต่ละอย่างเลย อันนึงเป็นพัดลมไฟฟ้า ถ้าเราต้องการใช้ไฟฟ้านะคะ เราก็สวิตช์ไปตัวที่พัดลมไฟฟ้า ถ้าเราอยากใช้ตัวโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะคะ เราก็ทำงานเฉพาะโซลาร์เซลล์ ถามว่าข้อดีของไฮบริดเป็นยังไงนะคะ สมมุติว่าเวลาเราตากนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน แล้วเรากำลังตากของแล้วมันไม่แห้งนะคะ เราก็สามารถใช้ความร้อนได้ ตัวนี้นะคะ ความร้อนจะอยู่ที่ 55 องศาเลยนะคะ เราก็จะสามารถนะคะมี ทำให้ผลิตภัณฑ์สินค้าของเรานะคะ แห้งไวขึ้น โดยไม่ต้องรอแดดนะคะ ครั้งต่อไป นี่คืออุปกรณ์นะคะ ตัวนี้ เป็นตัวฮีเตอร์นะคะ ฮีเตอร์ตัวนี้จะเป็นระบบความร้อนเสริมนะคะ อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้ตลอดเวลานะคะ เป็นความร้อนเสริม เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นตัวความร้อนหลักนะคะ ความร้อนเสริม 220 นะคะ เสียบเข้าไฟบ้านนะคะ นี้จะมีรูระบายอากาศออกมา อันนี้ระบายของตัวฮีทนะคะ ระบายความร้อนออกมา ส่วนตัวนี้ก็เป็นทำให้หมุนเวียนของอากาศนะคะ ระบบของเรา อันนี้นะคะ ก็จะทำให้หมุนเวียน นี่สามารถนะคะ อบได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ของนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสระบบนะคะ เสียบไฟดูว่า ไฟเวลาไฟเสียบแล้วเนี่ย เราจะให้พัดลมมันทำงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่มีแดดนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบกันนะคะว่า เมื่อเราเสียบปลั๊กไฟฟ้าเข้าไป อันนี้นะคะเป็นไฟบ้านธรรมดาเลยนะคะ 220 เราเสียบปลั๊กเข้าไปนะคะ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้เราอยากจะใช้ไฟฟ้า เราก็กดสวิตช์นะคะ สวิตช์เราจะเขียนคำว่า AC นะคะ เป็นสวิตช์ให้พัดลมเปิดทำงานนะคะ พัดลมเปิดทำงาน พัดลมก็จะเปิดทำงาน อันนี้ความร้อนก็จะขึ้นนะคะ ดูอุณหภูมิตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ตรงนี้อยู่ที่ 35 นะคะ อันนี้ก็คือเรามาดูว่า ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมคะ อันนี้ระบบฮีเตอร์ก็จะเริ่มทำงานแล้วเนี่ย อันนี้พัดลมของฮีเตอร์นะคะ ก็จะเริ่มทำงานละ อันนี้ก็สามารถที่จะ ดูได้นะคะ ว่าเป็นระบบความร้อนเสริม อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้ เป็นราคาแบบประหยัดนะคะ เรียกว่าตู้อบ พลังงาน แสงอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้เหมาะสำหรับหน้าฝนนะคะ ใครที่ทำสินค้าแล้วมีปัญหานะคะ 1แดด 2แดดเผอิญพอดีฝนตกนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ที่จะทำให้เราตากอาหารได้สมบูรณ์แบบนะคะ สนใจติดต่อทักมานะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 080 326 3795 นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้ด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ที่ด้านล่างนะคะ ใครสนใจก็ลองทักกันเข้ามานะคะ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์โพลาเวล่าโดมนะคะ ระบบ ไฮบริดนะคะ ทั้งความร้อน เสริมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงจะมา test ให้ดูอีกในวิดีโอคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ